สรรพพิชญาลักษณ์ นันโทปนันทสูตรคำหลวง นันโทปนันทสูตรคำหลวง เอกสารโบราณที่เป็นสรรพพิชญาลักษณ์ ประมวลองค์ความรู้สะท้อนภูมิปัญญาบรรพชน ซึ่งมีความโดดเด่นในหลายแขนงวิชา ด้านอักษร อักขรวิทยา ด้านประณีตศิลป์ เอกสารโบราณของแผ่นดินฉบับนี้ทำขึ้นในสมัยอยุธยา สะท้อนถึงความรุ่งเรืองของอยุธยาที่ติดต่อกับนานาชาติ เปิดรับผู้คน มีการค้าขายทางไกล ค่อยๆสั่งสมความมั่งคั่งมาโดยลำดับ แสดงผ่านสถาปัตยกรรม ข้าวของเครื่องใช้ และความรุ่มรวยหลากหลาย ของงานวรรณกรรมในยุคนั้น
อยุธยาตอนปลายนี่แหละมันมาก่อเกิดเป็นความเจริญรุ่งเรืองของวรรณคดีแบบรัตนโกสินทร์ตอนต้นเพราะว่าคนอยุธยาตอนปลายก็คือคนที่มาเป็นปฐมบทของกรุงรัตนโกสินทร์ถึงเรียกว่าเมื่อครั้งบ้านเมืองดี
สมุดไทยขาว หมวดตำราภาพนะคะ เรื่องนันโทปนันทสูตรคำหลวง ฉบับนี้เป็นต้นฉบับในสมัยอยุธยา
นันโทปนันทสูตรคำหลวงฉบับนี้ ทำขึ้นในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ โดยเจ้าฟ้ากุ้ง หรือเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ชัยเชษฐสุริยวงศ์ สมุดไทยขาวบันทึกด้วยอักษรไทยและอักษรขอม ภาษาไทยและภาษาบาลี ด้วยเทคนิควิธีที่งดงามอลังการ ต่างจากบันทึกวรรณคดีเรื่องอื่นๆ ปัจจุบันเก็บรักษาที่กลุ่มหนังสือตัวเขียนและจารึก สำนักหอสมุดแห่งชาติ กรมศิลปากร ถือเป็นมรดกภูมิปัญญาล้ำค่าของบรรพชน สะท้อนอารยธรรมที่วิวัฒนาการจากอดีตสืบทอดมาปัจจุบัน
ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามีชิ้นเดียวใช้คำว่าชิ้นเดียวในโลก แต่ว่าตอนนี้เราก็ได้ทำการดิจิทัลเอกสารตัวนี้ไปแล้ว ถ้ามีผู้ใช้บริการมาใช้เนี่ย เขาจะได้ใช้เป็นตัวไฟล์ดิจิตอลแทนนะคะ ตัวต้นฉบับเนี่ยเราก็จะเก็บไว้ในคลังในตู้เก็บเอกสารนะคะ
นันโทจะจำได้มันอยู่ในบทพาหุง พระที่ไปสวดมนต์แล้วก็ตอนเช้าจะฉันเช้าจะต้องสวดเขาเรียกว่าพระพุทธคุณคือบทอิติปิโสเดี๋ยวแล้วก็จะถวาย เรียกว่าพาหุงเป็นการให้พรแก่เจ้าภาพเมื่อพาหุงสหัสชาวบ้านก็จะไปตักบาตรเขาเรียกพูดกันไปแล้วบทบทพาหุงก็บทหุงข้าว
นันโทปนันทสูตรคำหลวงก็น่าจะได้ข้อความหรือได้เนื้อหามาจากทั้งในส่วนที่ตัวเป็นตัวคาถาพาหุงและส่วนที่มาเป็นไอตัวที่มาจากฎีกาพาหุงด้วย ตัวเล่มเหลืออยู่เล่มเดียวเป็นเล่มที่เป็นฉบับหลวงมีลายมือที่งดงามมากแล้วก็เป็นพระนิพนธ์เรื่องสำคัญของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศรทรงเลือกใช้คำศัพท์ทั้งสันสกฤตทั้งบาลีทั้งภาษาเขมรภาษาไทยโบราณนะครับแล้วก็มีการผูกศัพท์ที่เป็นศัพท์ สันสกฤตนะฮะบาลีต่างๆเนี่ยจำนวนมากที่มีลักษณะพิเศษก็คือเราไม่พบศัพท์แบบนี้ในวรรณคดีเรื่องอื่นท่านทรงเอาศัพท์บาลีตั้งแล้วก็แปลแต่แปลมาเป็นร้อยกลอง ก็มาเป็นร่ายถือว่ามันเป็นลักษณะพิเศษแล้วก็มีคุณค่ามาก